สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับสู่รายการ Amitikumng TV Channel ครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการทำเมาส์แบบนี้นะครับ อันแรกนะครับ พิมพ์ไปเลยครับ พิมพ์อย่างนี้นะครับ ทำตามเลยนะครับ นี่นะ เดี๋ยวแปะ link ไว้ข้างล่างให้นะครับ วิธีทำรูปเมาส์นะครับผมจะออกเกมนะ นี่ครับออกเกม อ่า อย่างนี้นะฮะ แล้วก็สามารถเลือกไปได้เลยนะฮะ ถ้าสมมติใครอยากได้เลือกไหนก็ติดใจก็กดได้เลยนะฮะ อ่ะ ผมจะไม่เอาฮะ จะเอาหน้านี้จะไม่มีฮะ สมมติ เก็บแป๊บ สมมติคนอยากได้อันนี้ เนี่ยเนี่ยอันไหนก็ได้เนี่ย ในด้านนี้กดดาวน์โหลดเลยนะฮะ กดดาวน์โหลดเลย เป็นแบบนี้นะฮะ แล้วคุณต้องสร้างโฟลเดอร์ไว้โฟลเดอร์หนึ่งนี่นะฮะโฟลเดอร์ผม โอเค แล้วก็ไปคำว่าดาวน์โหลดนะฮะถ้าเป็นแบบผมนะครับ เอ พี ก็เหมือนกันได้ครับ นี่จะมีนี่ครับโปเกมอนของผม โปเกมอนของผมนะครับ นั่นเป็นโปเกมอนของผมนะฮะ นี่ฮะ นี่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  นี่ฮะดูภาพได้ครับ จากนั้นให้เปิดโฟลเดอร์รูปเมาส์ขึ้นมา แล้วเอาไอ้เกมอะไรเนี่ย โฟลเดอร์เนี่ย ลากลงมาเลยครับ สำหรับใครรู้ก็ไม่ต้องมาโพสต์บอกว่าเออกูรู้กูรู้นะครับ ผมบอกทุกคนที่ไม่รู้เท่านั้นนะฮะ ปิดไป แล้วถ้าเป็นแบบผมอีก หรือ เออเข้ามาในนี้ก็ได้ครับ คอนเทน หลายคนเข้ามาปุ๊บ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ อ่า มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้ทำไปคำว่า category อะไรนี่แหละ แล้วเรียกว่า large icon นะครับ หรือถ้าสะดวกกว่าก็ไม่ต้องยุ่งยากก็นี่แหละครับ เปิด ชาร์ปเมาส์พอนเต้นะฮะ อะไรนี่แหละ <laughs> ขอโทษทีนะครับที่อ่านไม่ออก เปิด เบราว์เซอร์ครับ เดสก์ท็อป ทีนี้โฟลเดอร์คนชื่อว่ารูปเมาส์นะครับ นี่นะฮะ แล้ว open ไป อ่า นี่แหละ Open Apple โอเค คุณก็ได้รูปเมาส์ของคุณแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ